สวัสดีครับมาดูเทคนิคทิ้งร่ม อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ แยกนี้เป็นแยกต่อเนื่องจาก อี พี ที่ สิบ ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเป็นแต้มย่อสั้นเดินก่อนพบกับมาตรฐานเดินหลังนะครับ ย่อสั้นขึ้นทรงนี้ เราขึ้นไป ย่อสั้นขึ้นนี่ เราขึ้นไป ย่อสั้นขึ้นนี่ เราขึ้นไป ย่อสั้นเตรียมยิง เราเป็นมาตรฐาน ย่อสั้นขึ้นนี่ เราไปนี่ เข้ามานี่นะครับ เราก็เลยต่อ ต่อเราก็ขึ้นไปนี่นะครับ ทีนี้ย่อสั้นมานี่เลย เราขึ้นนี่ แล้วทีนี้เขารีบมาทางนี้นะครับ เขารีบมาทางนี้เพื่อมาป้องกันตัวนี้ ไม่ให้โดนเหมือนแยกที่สิบนะครับ ทีนี้เราก็ขึ้นไปเตรียมยิงสองเขาตัวนี้ พอเขาเห็นท่าอย่างนี้เขาก็เลยยิงก่อน ยิงสองเราก่อนนะครับ ยิงสองเราอย่างนี้ ที่ไหนได้โดนเหมือนเดิมครับ เราเดินให้กิน อันนี้เป็นฮอตนะ ปล่อยให้กินนะครับ เรากินสามต่อเลย หนึ่ง สอง สาม สวยงามกว่าเดิมอีกนะครับ สำหรับแยกที่สิบเอ็ด ฮอตตัวนี้ก็ดักสองตัวนี้ก็เรียบร้อยครับผม ส่วนตัวนี้ก็กระดิกไม่ได้ครับผม